มีความเชื่อกันว่าผู้ใดสักหรือบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะบังเกิดโชคลาภมากมาย ร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมปีชง เทพแห่งปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันภูตผีวิญญาณต่างๆ ยันต์ท้าวเวสสุวรรณธนบดีจึงเป็นยันต์ที่เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการสักเป็นอย่างยิ่ง พุทธคุณเด่นเฉพาะเจาะจงเมื่อต้องเข้าไปสัมผัสแหล่งอาถรรพ์ต่างๆ หรือค้างอ้างแรมต่างถิ่น ใครที่กลัวผี กลัวคุณไสย หรือเคยต้องมนต์ดำที่ใดๆมา ยันนี้จะช่วยปกปักรักษา คุ้มครองเจ้าของให้รอดพ้นภัยอันตราย ข้อห้ามสำหรับผู้ที่สักยันต์ท้าวเวสสุวรรณ 1. ห้ามประพฤติตนไม่ดี 2. ห้ามเป็นผู้ทำลายศาสนา